ไฟอยู่พี่ อ่า ไฟอยู่ทางนี้
นี่ครับผม
นี่
สว่างจริงด้วยอ่ะ มานาน
ทางนี้จะแจ้งกว่า
จะแจ้งกว่า
แจ้งมากเลยอ่ะ
แจ้ง
ใช่
มอนพี่ไป พี่ไปเข้าห้องน้ำพี่ได้อาบน้ำแล้ว พี่ได้ถอดรองเกือบเกือบไว้แล้วพี่ก็ขึ้นรถ รถก็เลยออกมาเลย
แล้วพี่เป่าก็เลยบ่มีเกือบแตะ
<laughs>
อร่อยดีอร่อยดีอร่อยด
ขาวเขียว
ตีมขาวมานี่ตีมปฏิบัติธรรม
ี เอาคือเขากับพี่เจนเตอร์เฮาแต่
พี่เปาไปพี่เปาไปยืนบูธนูน
ไหน บูธนู้นเหรอ
ขาวเขียวเลย
พี่เปาอยู่บูธนู้นกะทิ
อร่อยดีเขาจะให้
แมน
อร่อยดี
กะทิเราไปกินกับน้ำกาแฟไหม
พี่รู้ไหมไอติมอร่อยมาก หอมหวานมัน
อ๋อเขาให้ซีมฟรีป่ะนี่
พี่
ปี
นั่นน้องเขากำลังเฮ็ด
อ่าเราต้องไปเยี่ยม
ถามน้องเขาว่าน้องคัดอย่างหรือยังมัน
แองจี้ดูดูน้องทำแบบกอดเอิกทำใหม่สิทำใหม่สิ
ครับก็ดูบรรยากาศหน้าเวทีไปบางๆก่อนนะครับทีนี้น้องกำลังมาถึงก็ทักทายกับ ทีมงานที่สปอนเซอร์นะครับ แล้วก็ ทักทายครับ เอฟ ซี ที่มารอซื้อเสื้อครับ แต่วันนี้น้องบอกว่าเสื้อหมดครับ
หมายถึงว่ายูทูบเบอร์ข้างนอกจอดข้างนอกก็ได้
เสื้อหมด
ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ต้องเข้ามา
ไม่ใช่หมอล
เอาวันนี้
นี่ครับผมท่านหา
ำเบอร์
ใครกัน
หรือเปล่า ถ้ายูทูบเบอร์ข้างนอกก็จอดข้างนอกก็ได้ไม่ต้องเข้ามาก็ได้
โอ้ตาม <laughs>
แอดมินบอก
อ่านี่รถตู้ไทยรถแห่ก็เป็นของ ซี เอ็ม ซี อาร์ นะครับ ก็เข้ามาครับจุดนี้น้องก็ไปที่หลังเวทีเพื่อเตรียมตัวขึ้น check sound นะครับผมเดี๋ยวเรารอดูบรรยากาศช่วง check sound กันต่อนะครับ ว่าค่ำคืนวันนี้จะมี ใครมาออดิชั่นหน้าเวทีบ้างนะครับมีใครมาออดิชั่นเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแล้วจะมีอะไรมา นำเสนอเพื่อนๆใหม่ๆในค่ำคืนวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูกันที่หน้าเวที ตอนนี้บรรดาที่บนเวทีก็ใกล้ความจริงเลยครับเหลือแต่การ จัด อุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวกจอ แอล อี ดี นะครับ สาย สัญญาณต่างๆนะครับ ด้านเวทีนั้นเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับด้านเวที คงเหลือด้านอิเล็กทรอนิกส์อย่างเดียวนะครับตอนนี้ หลังจากที่ทีมงานช่างฝ่ายเทคนิค ไล่สายจ้ำแต่ละจุดครบนะก็เป็นอัน เสร็จสิ้นเริ่ม check sound ได้ครับ กับวันนี้ก็ถือว่าเป็น วันออกพรรษานะครับออกพรรษาเมื่อวานแล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ หมดฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่าการออกพรรษานี่ตาม สมัยพุทธกาลนะครับอ่านี่ขอ <laughs> อ้างอีกนิดนึงนะครับคือพระพุทธเจ้านั้นมีการ ประกาศให้พระภิกษุสงฆ์จำพรรษาสามเดือนนะครับ ตั้งแต่เดือนแปดนะเอาจำเอาเป็นว่าเดือนแปดเดือนแปดนี้แล้วแต่จะตรงกับเดือนไหนแต่ละปีนี่มันจะไม่ไม่เป๊ะเสมอไปแต่ถ้าเดือนขึ้นแรมนี้เอาไปเดือนเดือนแปดเป็นหลัก ครับพอเดือนแปด เก้าสิบเอ็ดอ่าก็มาสิ้นสุดที่เดือนสิบเอ็ดนะครับ สามเดือน ก็ เป็นอันหมดฤดูฝนคือหลังจากที่ เข้าฤดูฝนนี่พระพุทธเจ้าจะให้พระสงฆ์จำพรรษาสามเดือนคือไม่ให้ออกไปที่ไหนออกไปได้แต่ต้องกลับมาจำวัด ไม่ให้ไปค้างคืนพูดง่ายๆไม่ให้ไปค้างคืนนอกวัดให้กลับมาจำวัดเหมือนเดิม นะครับ ในช่วงเวลาสามเดือนนะครับ หลังจากที่ครบสามเดือนคือหมดฤดูฝนแล้วนั่นก็ถือว่าออกพรรษาแต่ว่าพระภิกษุสงฆ์ที่จำวัดแต่ละวัดนั้นสามารถออกไป จำวัดที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการหมดฤดูฝนแล้วนะครับนี่เป็นสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้นะครับ ก็เป็นสัญญาณว่า นับแต่วันนี้ไปนั้นคือหมดฤดูฝนนะครับหมดฤดูฝน ก็จะ ปลอดฝนในการที่จะมาหน้าเวทีนี้ก็ สบายหายห่วงครับไม่มีฝนนะครับยกเว้นแต่เป็นบางครั้งนะที่อาจจะมี หลงมาบ้างนะครับนอกฤดูกาลนะอากาศจะมีเพราะเป็นธรรมชาตินะอาจจะมีมาบ้างอยู่ <coughs> ตอนนี้สาเสือหน้าเวที มีจอด้านหน้าเต็มนะครับแต่ว่าด้านหลัง ก็ยังยังว่างอยู่ท่านที่มาตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะครับท่านที่มาจับจอง สำหรับที่นั่งเหมาะเหมาะ ด้านหน้าด้านกลางด้านซ้ายด้านขวานะแล้วแต่คนชอบนะครับ บัตรผ่านประตูวันนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นการใส่บาตร เป็นการใส่บาตร มั่งตรา มีการ ใส่บาตรทางเข้านะครับ ร้อยหนึ่งนะครับก็ถือว่าร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับ จะว่าเป็นการเก็บค่าผ่านประตูก็ ไม่เชิงสักทีเดียวครับเป็นการบอกบุญให้ร่วมทำบุญ กับทางวัดนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องไว้นะครับเพื่อนๆ ก็รอดูบรรยากาศสดๆไปพร้อมกัน ว่า ค่ำคืนนี้ คลื่นมหาชนจะ สังกะสีแตกไหมครับ มารอลุ้นกันว่า สังกะสีจะแตกไหมครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ สวัสดีครับน้องไฮขอบคุณมากที่แวะเข้ามานะครับไปดูน้อง check sound พี่ ครับ อ่าตอนนี้น้องไปหลังเวทีแล้วครับเมื่อสักครู่นี้น้องมาน้องมาที่ ด้านหน้าเวทีแล้วก็เดินไปตามซุ้มไปตามบูธที่ อ่าสปอนเซอร์จัดไว้แล้วก็น้องก็ได้เล่นเกม ไป หลายจุดอยู่